สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวภักดิพรนักฟ้อน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลกำแพงแสน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต1 ปฏิบัติการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนจำสูตรคณิตศาสตร์ไม่ได้ ไม่เข้าใจในกระบวนการคิด และไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้ได้ ส่งผลให้นักเรียนส่วนใหญ่เกิดความเบื่อหน่าย และไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งดิฉันคิดว่าการมีเจตคติที่ดีต่อวิชาที่เรียนนั้น จะส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีในรายวิชานั้นๆด้วย ดิฉันจึงได้นำปัญหานี้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการ PLC ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ข้อสรุปว่า จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการสอนของครู ประกอบกับที่ทางโรงเรียนอนุบาลกำแพงแสน ได้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ตามกระบวนการ GPAS 5 Steps ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพฐ ดิฉันจึงได้นำความรู้เรื่องของการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ GPAS 5 Steps ร่วมกับการร้องเพลงหน่วยความยาว และเพลงเปรียบฉันหน่อย มาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องความยาว เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นการรวบรวมข้อมูล หรือการทบทวนข้อมูล ในขั้นนี้จะให้นักเรียนทบทวนข้อมูล ทบทวนความรู้ โดยร่วมกันร้องเพลงหน่วยความยาว และเพลงเปรียบฉันหน่อย ซึ่งดิฉันเป็นผู้ประพันธ์เอง โดยใช้ทำนองเพลงที่คุ้นหู เพื่อให้นักเรียนสามารถร้องและจำเนื้อเพลงได้ และให้ตัวแทนนักเรียนออกมาเขียนหน่วยความยาวที่ได้เรียนไปแล้วบนกระดาน โดยมีครูและเพื่อนในชั้นเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่านักเรียนสามารถใช้ความรู้ในเรื่องนี้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ขั้นที่ 2 ขั้นการวิเคราะห์และสรุปความรู้ ในขั้นนี้คุณครูจะเขียนข้อความการเปรียบเทียบหน่วยความยาว ให้นักเรียนสังเกตและร่วมกันอภิปราย เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยกิโลเมตรและหน่วยเมตร และขึ้นตัวอย่างความสัมพันธ์ พร้อมทั้งตั้งคำถามกระตุ้นความคิดของนักเรียน ขั้นที่ 3 ขั้นปฏิบัติ และสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ ในขั้นนี้จะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 6 คน และให้ตัวแทนนักเรียนออกมาจับฉลากชุดคำถาม เรื่อง ความยาว เมื่อจับฉลากแล้วให้แต่ละกลุ่มรับชุดคำถามและใบงาน แล้วร่วมกันทำใบงานพร้อมตกแต่งให้สวยงาม และร่วมกันสรุปความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกิโลเมตรและเมตร ขั้นที่ 4 ขั้นสื่อสารและการนำเสนอ ในขั้นนี้ให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงาน โดยมีครูและนักเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง ขั้นที่ 5 ขั้นการประเมิน ในขั้นนี้จะให้นักเรียนประเมินตนเองหลังการเรียน เช่น สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไร นักเรียนพึงพอใจกับการเรียนในวันนี้หรือไม่ เป็นต้น ซึ่งผลของการจัดการเรียนรู้ นักเรียนเขียนอธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกิโลเมตรกับเมตรได้ และเปลี่ยนหน่วยการวัดความยาวโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลเมตรกับเมตรได้ นอกจากนี้นักเรียนยังเพลิดเพลินไปกับการร้องเพลง ส่งผลให้นักเรียนสามารถจำความสัมพันธ์ของหน่วยความยาว และเข้าใจถึงวิธีการเปลี่ยนหน่วยความยาว อีกทั้งยังได้ฝึกการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น การสื่อสาร และการนำเสนอ ซึ่งเป็นสมรรถนะสำคัญที่ต้องเกิดขึ้นกับนักเรียนอีกด้วย โดยครูใช้การถามคำถามในการกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียน และการที่นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการกลุ่ม ทำให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ส่งผลให้นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ